ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูงนะครับมื้อนี้บ่าวศักดิ์ศรีพามาเบิ่งไอเดียการปลูกแตงครับ บนพื้นที่เก่าเนาะครับพี่น้องครับหมายความว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับเคยปลูกแตงมาก่อนแล้วก็เปลี่ยนมาปลูกถั่วเนาะครับ ข้างเดิมได้ครับข้างนี้ใส่เป็นข้างเดิมครับเว้นระยะห่างกันแล้วก็เว้นการปลูกนะครับจากการปลูกถั่วนะครับมาเป็นการปลูกแตงนะครับ นี่ครับพี่น้องครับโอ้ ในพื้นที่เดียวเราบ่จำเป็นที่ต้องไถหลายๆรอบนะครับนี่ อ้ายเราบอกว่ามันสามารถใส่ได้อยู่ประมาณหกเทื่อนะครับต่อปี จนกว่าว่าม้วนนี้สิเบิดคุณภาพเนาะครับเนาะ โอ้ยพุ่นนะครับพี่น้องครับนี่แตงที่ปลูกนะครับ ปลูกแตงสลับถั่วนะครับบางพื้นที่ก็ยังใส่ถั่วอยู่นะครับนี่เครือถั่วที่เห็นชัดเจนนี่ข้างเดียวนี่พี่น้องฮื้อถิ่มฮื้อไปฮื้อมานะครับมองนี้เป็นไอเดียนะครับสำหรับการเฮ็ด เฮ็ดมานี่ รอบนี้น่าสิเป็นรอบที่สี่แล้วครับรอบที่สี่เนาะครับสำหรับข้างนี้นะครับเนาะ รอบที่สี่แล้วนะครับห่างกันอยู่ประมาณสิบห้ามื้อนะครับหมุนเวียนกันนะครับจากเป็นแปลงถั่วนะครับ นี่พอเราตัดเครือถั่วแล้วเครือถั่วมันเริ่มตายเราก็เริ่มฝังเริ่มปลูกเนาะครับ เริ่มปลูกนะครับ ผู้เขียวว่าซั่นบ่ครับพันธุ์นี้ครับพี่น้องครับ โอ้แต่ว่าตอนนี้มัน ช่วงนี้เป็นช่วงที่หนาวเข้ามาอีกรอบนึงนะครับกับวันกระทบคือกันครับพี่น้องครับ ต่อความสวยงามเนาะเมื่อกี้ลมก็แห้งเนาะครับเนาะ นี่ครับ สวยงามใส่ได้นะครับพี่น้องมันก็ปลูกยากแน่เพราะว่าช่วงนี้มันอากาศแปรปรวนเนาะครับเนาะ แต่ขนาดคนก็ยังเป็นหวัดเป็นไข้ครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างชมเนาะครับเนาะ ข้างนี้ใส่เป็นข้างเก่าเบิดอย่างที่พี่น้องเห็นนี่บ่ได้ตัวพี่น้องได้ครับนี่เป็นข้างบักทั่วนะครับ ตอนรอบแรกนี่สิเป็นแตงนะครับแตงบักทั่วแตงทั่วยุงสีเนาะครับเนาะ บ่รอบที่สี่กับรอบที่ห้านะครับผมบ่มั่นใจในรอบนะครับ แต่ว่าสามารถปลูกได้แบบคุ้มค่าเลยนะครับพี่น้องบ่ต้องฮื้อ บ่ต้องฮื้ออันนั้นออกเนาะครับพี่น้องครับ แบบว่าพี่น้องบ่ต้องฮื้อ พะยางเนาะครับ พะยางนี่เก่าจนว่าผุแล้วก็มีนะครับบางบางหม่องก็ยังงามยังสวยอยู่สำหรับพะยางเนาะครับเนาะ อาจสิมีหญ้าคุ้มแน่เนาะครับเนาะเป็นอ่าการปลูกแบบ บ่ค่อยได้ใส่สารเคมีเนาะครับพี่น้องก็เป็นปลอดสารเนาะครับเนาะ ถือว่าปลอดภัยกับผู้บริโภคเนาะครับสารเคมีหน่อยนะครับพื้นที่อยู่นี่ประมาณสองไร่ครับพี่น้องครับ คู่ห่างกันนี่นะครับอ้ายเราใส่คู่ประมาณห่างกันประมาณเมตรห้าสิบเนาะครับเนาะ ข้างนี่สูงประมาณสองเมตรห้าสิบครับ เป็นผู้เขียวว่าซั่นครับพี่น้องเด้อถ้าเว้าพันผิดจังใดก็ขออภัยนำนะครับอ้ายเพิ่นปฏิบัติหน้าที่มันค่ำแล้วเนาะครับเนาะ ยาวให้พี่น้องฟังว่าเบิ่งความดกมัน ก็เป็นพันธุ์ที่ใช้ได้นะครับพี่น้องครับ เพราะว่าตอนนี้อากาศมันมันค่อนข้างที่สิแปรปรวนหลายมื้อวานนี่ยังร้อนอยู่เลยนะครับเนาะเดือนมกราคมเทิงร้อนเทิงหนาวยาวใส่กันครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาหนาวจนข้างหักไปเลยครับพี่น้องครับ โอ้ นี่นะครับเนาะ ถือว่าก็เป็นพันธุ์หนึ่งที่น่าปลูก กำลังปลูกได้ เก็บรอบแรกนะครับมื้อนี้เป็นมื้อเก็บมีดแรกครับ อ้ายเรากำลังเล่มเก็บมีดแรกเนาะครับเนาะ แต่ว่าเป็นห่วงกับเรื่องลมนี่แหละครับพี่น้องครับ เรื่องลมแต่ว่าความดกนี่ผมยกให้พันธุ์นี้ก็เป็นพันธุ์หนึ่งที่ดกแล้วก็ลูกงามเนาะ เอามาชมหมากกันเนาะครับเนาะปกติเดี๋ยวบ่าวศักดิ์ศรีสิพายางชมแปลงแต่ว่า เป็นไอเดียได้ครับมื้อนี้นี่ต้องการที่ สิมาเว้าให้อ้ายน้องเฮาฟังนะครับเกษตรกรให้ฟังนี่ก็คือเรื่องของไอเดียในการปลูกครับ เพราะว่าไอเดียในการปลูกนี่ ข้างหนึ่งสามารถใส่ได้หกเทื่อนี่มันบ่ธรรมดานะครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ประมาณที่สี่ที่ห้าอย่างที่บ่าวศักดิ์ศรีว่าเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าถึงที่ห้าที่หกนี่มันสิส่ำใดแต่ว่าก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งอยู่เรื่อยๆเนาะครับเนาะของอ้ายประหยัดทุนมากครับ เอื้อยนาตยานะครับพี่น้องที่เพิ่นได้เฮ็ดแตงอย่างสวยงามเนาะครับเนาะ ทุกรอบนะครับเพิ่นก็สิได้หลายเนี่ยนี่แหละครับพี่น้องครับ รอบนี้มันสิเครือสั้นกว่าปกติเด้ เครือสั้นละต้นบ่งามซ้ำซ้ำนั่นเนาะครับเนาะ ก็เป็นที่อากาศนำส่วนหนึ่ง ด้วยแตงอายุของแตงนำนะครับ อายุของแตงบ่ทันได้หลายเนาะครับพี่น้องครับเฮามาเบิ่งการจับหมากของแตงพันธุ์นี้เนาะครับเนาะ อืมถ้าว่าศักดิ์ศรีเว้าชื่อพันธุ์ผิดก็ขออภัยได้หลายครับพี่น้องการจับหมากนี่จับทุกข้อเลยเด้ครับ ครับขึ้นฮอดเทิงๆพุ่นครับจับทุกข้อเลยนี่แตงรุ่นนี้ที่เฮาเห็นนี่สิประมาณ สามสี่ มื้อเนาะเดี๋ยวบ่าวศักดิ์ศรีสิมาอัปเดตให้พี่น้องฟังอีกเทื่อนึงว่า ไอ้ สามสี่ มื้อนี่แตงเพิ่นสิเป็นจังไดนะครับ ครับนี่เครือบักถั่วเห็นบ่ครับพี่น้องครับ นี่เครือบักถั่วโอ้มันมืดเนาะครับพี่น้องเมื่อกี้เนาะ ตัดเครือบักถั่ว สิบห้ามื้อเสียบในบักแตงต่อนะครับ เก็บบักแตงแล้วต่อไปก็สิเป็นบักถั่วอีกรอบนึงนะครับพี่น้องครับ ใส่ข้างให้มันคุ้มค่ามากที่สุดเนาะครับก็เป็นวิธีการเฮ็ดการเกษตรแบบ ถ้าเว้าเฮาเว้าว่าก็ประหยัดต้นทุนเนาะครับเนาะ เพราะปกติพี่น้องก็สิม้างออกม้างแล้วม้างอีกอยู่หันข้างมันเนาะครับแต่ว่าตัวนี้พี่น้อง อ่าสามารถปลูกได้ข้างเก่าได้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับเป็นไอเดียเกษตรที่ น่าแชร์ต่อนะครับน่าแชร์ต่อนะครับ โอ้สุดยอดแฮงครับพี่น้องครับนี่เพิ่นปลูก ระบบน้ำเฮาก็เดินตั้งแต่ที่แรกแล้วครับเดินแต่ที่แรกแล้วครับเนาะ อืมไอเดียเกษตรค่อนข้างจะดีนะครับปลูกแทนอ่าบริเวณนี้ปกติก็สิเฮ็ดเป็นนาข้าวเนาะครับพี่น้องเนาะ มันก็สิบ่สวยหรูคือจังพี่น้องปลูกโดยใส่ข้างแบบ ข้างไม้นะครับดินไม้ ครับก็อยากฝากพี่น้องให้แชร์ต่อนะครับพี่น้องแชร์ไอเดียนี้นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวบ่าวศักดิ์ศรีสิเข้ามาอัปเดตให้พี่น้องฟังเรื่อยๆนะครับ เกษตรกรเฮาสิประหยัดเวลาในการเฮ็ดค้างไปได้ค่อนข้างหลายเลยเนาะครับพี่น้องครับ ค้างตัวนี้สามารถอยู่ได้เกือบปีเนาะครับเนาะบ่ต้องรื้อบ่ต้องไถ แห้งเลยนี่ครับพี่น้องครับเอาเบิ่งดินเบิ่งสภาพดินเบิ่งนี่ครับพี่น้องแห้งขอบๆนี่ สภาพดินคือแห้งขอบๆเลยเนาะครับเนาะนี่ต้นบักถั่วนี่ครับนี่นี่ที่เฮาตัดนี่ นี่ต้นบักถั่วที่ตัดเห็นบ่พี่น้องครับยังอยู่อยู่เนาะครับตัดทิ่มไปเลยครับพี่น้องครับแล้วก็ปล่อยให้บักแตงขึ้นมาเลย ลักษณะของแตงนะครับก็ หน่วยก็สีค่อนข้างสิสีงามเลยนะครับถือว่าเป็น เป็นการใส่พื้นที่ให้แบบว่าคุ้มค่านะครับตอนแรกก็สิใส่ขี้ไก่ซะก่อนเนาะครับก็เตรียมแปลงคือจังแปลงปกติครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อเฮาเฮ็ดแนวนี้แล้วฮอร์โมนก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับการดูแลการรักษา นะครับ ผมว่าหมากมันนี่ ก็เป็นปกตินะครับปกติทุกอย่างนะครับพอซ้ำนี่แตงบ่ทันพอเก็บได้ครับแต่ผมเข้ามาถ่ายก่อนเพิ่นเพิ่งจะเก็บอันลูกแรกมันออกเนาะครับมันถึงมันก็บ่หลายนี่ตัวนี้มันสิใหญ่ไปหนานี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ นี่เห็นบ่ เนี่ยการการการจับของลูกนะครับของพันธุ์นี้นะครับ ค่อนข้างสิดีเลยเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยพี่น้องครับ อยากให้แนมเบิ่งไอเดียนะครับพี่น้องที่บ่าวศักดิ์ศรีมามื้อนี้นะครับเสียงก็สิบ่ค่อยดีปานใดอากาศมันเปลี่ยนเนาะครับเนาะ อยากให้แนมเป็นไอเดียเกษตรในการเฮ็ดแปลงครับผู้ลางคนผลว่าโรคภัยไข้เจ็บมันมา การที่มีโรคของแตงนะครับพี่น้องครับพี่น้องปลูกแต่แตงอย่างเดียวในพื้นที่เดียวกันแน่นอนครับโรคมันสิอยู่นี่ แต่ว่าของพี่ประหยัดทุนมากนี่เพิ่นเพิ่นปลูกแตงนะครับผสมกันกับ อ่าการปลูก การปลูกไอ้นี่นะครับพี่น้องบักทั่ว แตงกับบักทั่วสลับแตงกับบักทั่วสลับนะครับเฮ็ดให้โรคบ่ค่อยหลายปานใดนะครับพี่น้องครับก็ถือว่า เป็นไอเดียในการปลูกนะครับ เบิ่งไว้เด้อครับพี่น้องครับเบิ่งไว้ครับ เอามาให้พี่น้องเบิ่ง เพื่อสิให้พี่น้องไปเป็นแนวทางของเจ้าของอยากให้พี่น้องประหยัดครับเฮ็ดการเกษตร แบบประหยัดเฮ็ดจังไดได้นะครับ มีไอเดียดีๆก็เอามาแบ่งมาปันกันเนาะครับเนาะถือว่า มื้อนี้เขามาถ่ายอ้ายเรากำลังพากันเก็บแตงอยู่มันก็ค่ำแล้วเนาะครับเนาะ มันค่ำก็เลยบ่ได้สัมภาษณ์เจ้าของสวนเพิ่นแบบ ใส่ไมค์ให้พี่น้องได้ฟัง โอ้งามอยู่ครับ แตงมีดแรก ถ้าเครือซ้ำนี่กับหมากซ้ำนี่ผมถือว่า ประสบผลสำเร็จอยู่เนาะครับเนาะ โอ้ยครับพี่น้องครับสุดยอดดีๆครับอ่ะให้พี่น้องเบิ่งลูกมันอีกก่อนเดี๋ยวจักหน่อยก็ บ่าวซีคือสิจบคลิปแล้วครับจักหน่อยเนาะนี่คือลูกแตงอีกประมาณสองมื้อเพิ่นจังสิเก็บว่าซั่นครับนี่ เป็นแตงกวานะครับพี่น้องครับแตงกวานะครับหมากก็โอเคเลยเนาะครับพี่น้องครับหมากก็โอเค ครับ เอาเป็นจังไดครับพี่น้องสำหรับไอเดียนี้นะครับเนาะสามารถเอาไปมีประโยชน์กับพี่น้องได้แน่อยู่บ่เนาะเนาะครับพี่น้องเนาะปลูกแตงกับถั่วสลับกันนะครับประหยัดการเฮ็ดค้าง นะครับประหยัดเวลาสิสิมาไถมาดะนะครับพี่น้องครับบ่ต้องไถบ่ต้องเฮ็ดหยังเอาไว้จังซี่เลยนะครับ อ้ายเราบอกว่าหกเทื่อเด้อครับพี่น้องย้ำพี่น้องอีกเทื่อนึงว่าสามารถปลูกในพื้นที่เก่าโดยที่บ่ต้องเฮ็ดหยังนี่ได้หกเทื่อเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ เอาเป็นว่ามื้อนี้ก็คือสิสมมาพาควรกับเวลาแล้วเนาะครับพี่น้องครับ บ่าวศักดิ์ศรีนะครับก็สิไป ลงแปลงเกษตรของบ่าวศักดิ์ศรีคือกันครับแปลงบักพร้าวน้ำหอมเปิดน้ำใส่อยู่ตอนนี้เนาะครับเนาะ นี่ครับพี่น้องครับอืมโอ้สุดยอดสุดยอดครับพี่น้องครับจังใดสามารถแชร์เป็นไอเดียให้กับพี่น้องเฮาที่เฮ็ดได้เด้อครับเด้อผู้ใดอยากสนใจก็อ่าเฟซเพิ่นประหยัดทุนมากนะครับนาตยาทุนมากนะครับเป็นชื่อเฟซเพิ่นเนาะครับเนาะจังใดก็ฝากในเด้อครับพี่น้องครับกดติดตามเพิ่นนำนะครับครับสำหรับมื้อนี้สมมาภาควรครับพี่น้องครับมื้อหน้าเฮาจังพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ